สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็มีวันอังคารเนาะครับ วันอังคาร อังคารที่ 5 กันยา 2566 นะครับ ก็หลังเลิกงานก็ถ่ายคลิปนะครับ ถ่ายคลิป ส่งเข้าในเพจในเฟซนะครับ ผมก็ส่งประมาณสองคลิปนะครับ มีคลิปยาวแล้วก็คลิปสั้นนะครับ หลังจากนั้นผมก็ไปเบิ่งตอบคอมเมนต์ ตอบคอมเมนต์เพื่อนๆที่เขามาคอมเมนต์ในคลิปผม ก็เข้าไปเบิ่งในบ้านเขาเจ้า ก็คือเข้าไปเพจเขาเจ้า ในเพจของเจ้า เขาเจ้าก็จะมีคลิปที่เขาเจ้าโพสต์ประจำวันหรือโพสต์หลายๆมื้อ ผมก็เข้าไปเบิ่งนะครับ ไปเบิ่งแล้วก็ไปตอบคอมเมนต์ ไปกดไลค์ แต่มื้อนี้ก็คือเฟซผมมีปัญหา เพจผมมีปัญหาครับ เนื่องจากผมไปกดเพิ่มเพื่อนในหน้าเพจผู้อื่นนะครับ ที่เขาเจ้าตอบคอมเมนต์ของคลิปผู้อื่นนะครับ เวลาผมเข้าไปตอบแล้วมันสิโชว์ มันสิเป็นข้อความแล้วขึ้นมา ที่เป็นปุ่มสีเขียวๆ สีฟ้าๆ ติดตามนะครับ ผมไปกด พอกดผมก็ติดเหลืองนะครับ บ่สามารถกดส่งข้อความคอมเมนต์ตอบผู้ใดได้ครับ แต่ว่าผมก็เข้าเบิ่ง ไปเบิ่งเพื่อนๆที่เขามาเม้นในคลิปผม ก็ส่วนหลายแหละครับ เข้าไปตอบเกือบหมดแล้วนะครับ แต่กดได้แค่ไลค์นะครับ คอมเมนต์ก็สิบ่มีนะครับ ก็เข้าไปตอบ เข้าไปเบิ่งหลายๆคลิป อาจจะผู้ละ ไปเบิ่งในหน้าเพจเขาเจ้าผู้ละอย่างน้อยก็คือสองสามคลิปนะครับ ก็คือในส่วนของการเข้าไปกด แล้วก็อย่ามืออย่าไวครับ ใจอย่าไว มืออย่าไว อย่าไปหลงกดติดตามเพื่อนในหน้าเพจผู้อื่น โดยที่เฮาบ่ได้เข้าไปเบิ่งคลิปเขาเจ้านะครับ ไปกดหวังเพื่อที่จะเพิ่มเพื่อนนะครับ ให้เขาเจ้าติดตามเขาเจ้าแล้วให้เขาเจ้ามาติดตามเฮานะครับ ตัวนั้นบ่ดี เพราะว่ามันบ่ได้เป็นธรรมชาติที่การที่เฮาไปเบิ่งคลิป แล้วก็มีปฏิสัมพันธ์ ปฏิสัมพันธ์คือการคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์นะครับ อันนี้ก็คือเฮาไปกดติดตามแล้วก็กดตอบในบล็อกหน้าเพจของผู้อื่นแบบนั้นน่ะ มันอาจจะเป็นกฎเนาะ เป็นกฎ บางทีมันก็ล่อหน้าตาล่อใจอยู่ มันเด้งขึ้นมาเป็นที่มีปุ่มกดติดตามเนี่ย 10 20 จั่งซี้ครับ ผมก็เลยไปหลงกดนะครับ อาจจะติดเหลืองนะครับ บ่ฮู้ว่าสิติดจักมื้อนะครับ แต่ผมก็ไปเบิ่งคลิปของพี่ผู้หนึ่งที่เพิ่นอ่านกฎชุมชน แต่ว่าผมก็เข้าไปศึกษากับส่วนที่เพิ่นติ๊กแดงในหน้าแดชบอร์ดนะครับ ที่เป็นเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของที่เขาคิดเปอร์เซ็นต์เฉลี่ยการเฮามีการเข้าถึง การส่วนร่วม การโต้ตอบ ยอดผู้ติดตามนะครับ อันนี้ก็คือเฮาบ่ต้องไปซีเรียสครับ เฮาก็ลงคลิปไปปกตินะครับ อันนี้มันเป็นสถานะที่บ่งบอกว่าเฮามีความสม่ำเสมอ แล้วก็มีคนเข้ามาหาเฮาบ่นะครับ อันนี้ก็ลงคลิปไปปกติ อย่าไปตื่นเต้นครับ ฝากไว้แค่นี้ก่อน สวัสดีครับ